นะครับข้อนี้ นะครับเป็นข้อสอบทหารอากาศนะก็นะครับโจทย์ให้อะไรมาโจทย์ให้ x เท่ากับ 11 แล้วก็ y เท่ากับ 8 นะครับถามว่านะ x บวก y ส่วนด้วย x ลบ y ลบด้วย x ลบ y ส่วนด้วย x บวก y นะครับทั้งหมดส่วนด้วย 1 บวก x ลบ y ส่วนด้วย x บวก y ทีทำยังไงดีครับข้อนี้ นะครับสมมุติให้ ตัวเนี้ย มีค่าเท่ากับ a เพราะฉะนั้น a ลบตัวนี้มันกลายเป็นอะไรเนี่ย เอ้ยเป็น b ทำไมเหรอไม่ใช่1ส่วน a นะครับ ใช่ป่ะ แล้วทำไงต่อ เพราะฉะนั้น a ลบเศษ1ส่วน a ได้เท่าไหร่ a กำลัง2ลบ1นะครับแล้วก็ส่วน a ส่วนตัวนี้ก็ได้เท่าไหร่ครับ a กำลัง2 a บวก1นะครับ a บวก1ทั้งหมดส่วน a เพราะฉะนั้น a กับ a เป็นยังไง ตัดกันได้ดังนั้นได้ a กำลัง2ลบ1ส่วนด้วย a บวก1 a กำลัง2ลบ1ได้เท่าไหร่ครับ หน้าลบหลังใช่ไหมคูณกับหน้าบวกหลัง นะดังนั้นก็จะตัดกับตัวข้างล่างได้นะครับเพราะฉะนั้นสรุปเหลือแค่ a ลบ1เพราะฉะนั้นเราก็แทนกลับเข้าไป a มันคืออะไร a คือ x บวก y นะครับส่วนด้วย x ลบ y ลบ1 x บวก y x ก็คือ11นะครับ y ก็คือ8นะครับส่วนด้วย11ลบ8บวกโทษทีลบกับ1ได้เท่าไหร่เลย19ส่วน3ลบ1เพราะฉะนั้นได้16ส่วน3